สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาสอนเพิ่มผู้ดูแลในรูปแบบฟีเจอร์ใหม่ของปี 2020 หลายท่านพยายามทำตามคลิปของปี 2019 โดยการที่ไปที่ตั้งค่านะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าหาในส่วนของการเพิ่มผู้ดูแลไม่เจอนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ย YouTube มันได้ปรับเปลี่ยนฟีเจอร์ในการเพิ่มผู้ดูแลเนี่ยไปที่เมนูในส่วนอื่นนะคะ ให้เราเนี่ยเข้าไปที่ช่องของเราก่อน โอเค เลือก YouTube Studio นะคะ เสร็จแล้วให้เราเนี่ยไปที่ในส่วนของการตั้งค่าค่ะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น Setting นะคะ เสร็จแล้วหาคำว่าสิทธิ์ให้เจอ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ permission ค่ะ โอเค เสร็จแล้วกดเชิญ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะขึ้นคำว่า invite นะคะ แล้วก็ให้เราทำการพิมพ์ email address ของผู้ดูแลที่เราต้องการเพิ่มเข้าไป โอเค เลือกนะคะว่าจะให้เขาเนี่ยเป็นผู้จัดการหรือเป็นผู้แก้ไขผู้ชมนะคะ แล้วแต่นะคะอ่ะ อันนี้ให้เป็นผู้ดูแลไปเลยก็คือจัดการช่องได้หมด แล้วก็กดเสร็จนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยมันกำลังที่จะขึ้นสถานะเชิญนะคะ ให้เจ้าของอีเมลที่เราเพิ่มเข้ามาเนี่ยทำการตอบรับ แล้วก็กดบันทึกเรียบร้อยแล้วเราก็จะสามารถเพิ่มผู้ดูแลได้อย่างง่ายๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ยังไงฝากกด Subscribe ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ